มานี่นะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ว่าได้อะไรบ้างจากโควิดนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นของมาจาก Food Bank Australia Government ร่วมด้วยนะคะ มีหลายอย่างมากเลยทุกคนดูนี่ อือหือ นี่ขนมเต็มกล่องมาก เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเลย มีแต่จะขอบคุณมาก มีด้วยนะ มีข้าวสารด้วย โอ้โห เยอะมากเลยทุกคนเนี่ย กาแฟก็มี อื้อหือ tomato หลายอย่างมากค่ะ มาม่าก็มีนะ นี่ กันนี่ โอ้โห เยอะมากเลยอะทุกคน เต็มมาก มาดูนี่ค่ะ ก็โชว์ข้างในนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ เยอะมาก เต็มมาก นี่สปาเกตตี้ก็มี โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอะ government ของที่นี่คือแบบดีมากทุกคนดูนี่ โอ้โห เฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ เยอะมากจริงๆนะเนี่ย อันนี้คือ กินไม่ใช่แค่อาทิตย์เดียวแหละ เดือนเดือนหนึ่งเลยค่ะ เยอะมาก นี่ด้วย What is this? Looks so nice. And this one as well. They have um อันนี้ด้วยค่ะทุกคนดูนี่ นี่เขามีแบบนี้ด้วยนะ um tea bag ให้ด้วยอ่ะ โอ้ยเยอะจริงๆเลยอ่ะ นี่ด้วย แล้วก็นี่ด้วยนะคะ เยอะมากเลยทุกคน แล้วก็นี่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันแค่นี้นะ มีเวจไมของออสเตรเลียด้วย อันนี้คือเป็นแบบที่ทาขนมปัง ที่อยู่ที่คนออสซี่เขาชอบกินมากค่ะ โอเค แค่นี้ค่ะ